หนึ่งสองสามสี่ห้า พระเดชพระคุณหลวงตานะครับได้รับอาราธนานะครับจากคุณโยม นะครับบริษัทดอกบัวคู่นะครับให้มา พักที่บ้านนี้นะครับหลังจากแสดงธรรม ที่ นะครับบริษัท ซี พี โอ นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับโยมก็ไปรับมานะครับไปฟังธรรมของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ จากนั้นก็รับพระเดชพระคุณหลวงตามาพร้อมด้วยคณะสงฆ์นะครับนี่ เด้อนะครับ คุณโยมก็เดินทางมาด้วยกันนี่นะครับ นะครับคนขับรถบอกว่าให้ชิดๆหน่อยนะครับ เด้อนะครับกับผมอาตมาภาพก็เพิ่งเคยมานะครับ เป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับ อยากจะถ่ายภาพไปฝากญาติโยม นะครับทางวัดบ้านเก่าบ่อนะครับผู้ไม่เคยมาด้วยกันนะครับ นี่นะครับ คุณโยมอายุมากแล้วนะครับไปฟังธรรมะของพระเดชพระคุณหลวงตา ฟังเสร็จเรียบร้อยก็ถวายกัณฑ์เทศน์นะครับ แล้วก็มีความปรารถนานะครับอาราธนา ให้พระเดชพระคุณหลวงตามาที่บ้านนะครับ อู้บ้านหลังใหญ่เหลือเกินนะครับ นู่นนะครับเนี่ย พ่อใหญ่วิงจะเห็นไหมเนาะนะครับจะถ่ายไปฝากพ่อใหญ่วิงนะครับ พ่อใหญ่วิงพ่อใหญ่ปลาลมนะครับนี่นะครับเนี่ย นะครับพ่อใหญ่วิงพ่อใหญ่ปลาลมนะครับ <laughs> เด้อนะครับ นะครับฝากมหาพงษ์พันธ์ด้วยนะครับไม่รู้จะได้เห็นวิดีโอนี้ด้วยหรือเปล่านะครับพระอาจารย์สมุทัยนะครับผู้ไม่ได้มานะครับ เด้อครูบาอาจารย์วัดบ้านเก่าบัวยังคิดถึงอยู่นะครับ นะครับมีอาจารย์คมสันรูปเดียวที่ไม่คิดถึงนะครับ <laughs> นะครับ โอ้ นะครับเนี่ย ต้องระวังนะครับเวลาเดินโอ้นู่นนะครับบ้านของคุณโยมนะครับ เกิดมาก็เพิ่งจะเคยเห็นนี่นะครับเนี่ย เด้อนะครับ ไม่รู้บุญบารมี นะครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ แพ้ไพศาลมาถึงลูกศิษย์ลูกหานะครับก็เลยมีโอกาสได้มานะครับ เป็นบ้านเรือนไทยนะครับอยู่ด้านบนนู่นนะครับ เด้อนะครับ หลวงพี่แดดนะครับนี่นะครับ เลยมาหน่อยก็เป็นพระอาจารย์คมสันนะครับบ้านเป็นป่าร่มรื่นเหลือเกินนะครับ เด้อ โอ้ยนะพ่อใหญ่วิงไม่รู้จะได้เห็นด้วยหรือเปล่าเนาะนะครับ พ่อใหญ่วิงพ่อใหญ่ปลาลมนะครับพ่อใหญ่จันดีนะครับ วันนี้ขออนุญาตถ่ายภาพวิดีโอไปฝากนะครับโยมคุ้มวัดบ้านเก่าบอนะครับผู้ไม่มีโอกาสได้มานะครับเพื่อให้ได้ดูได้ชมด้วยกันนะครับ เด้อ ครูบาอาจารย์นะครับของวัดบ้านเก่าบอนะครับ วันนี้กับผมอาตมาภาพขอเป็นตัวแทนนะครับนำพา ชมสถานที่นะครับ โยมบอกขึ้นเรือนไทยนะครับ <laughs> พระเดชพระคุณหลวงตาจะได้ขึ้นที่สูงเลยนะครับเนี่ย โยมบอกให้ขึ้นเรือนไทยนะครับ มันคล้ายกับวัดป่านะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาบอกว่าเหมือนกับวัดป่าเลยนะครับที่พักของ บ้านของคุณโยมนะครับ เด้อนี่นะครับคุณโยมนะครับขออนุญาตถ่าย ภาพไปฝากญาติโยมทางคุ้มวัดบ้านเก่าบ่อเด้อให้เห็นนะครับ
ค่ะค่ะ
เกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นบ้านใหญ่ขนาดนี้นะครับโอ้ ร่มรื่นนะครับ
เฮ้ยถ่ายไปทางอื่นถ่ายอยู่ทางนี้
กุด กุด อันนี้
ไปทางโน้น
สร้างไว้เพื่อครูบาอาจารย์มาพักโดยตรง
แม่อยู่ค่ะค่ะค่ะ
นะครับโยมเป็นคนโคราชนะครับพูดอีสานได้ชัดเจนนะครับพูดกับพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ
โอ้ย ค่ะ
เด้อ โอ้สูงเติบด้วยเนาะนี่เนาะ
เฮ้ยเดี๋ยวมากวาดก่อนมามา ทำไมไม่กวาดก่อน
<laughs>
เดี๋ยวร่วงเหรอ
อยู่ด้วยกันกี่คนนี่ทั้งหมดบ้านนี่หมดรวมกันทั้งหมดนี่
บ้านนี้โยมแม่อยู่กับลูกชายอยู่กับหลานอยู่อันนั้นลูกสาวอยู่
โอ
นอก้นั้นอันเด็กน้อยสิบคน
เด็กน้อยสิบคน
อันนั้นไปอยู่ในบ้านก่อนไม่ดี
รวมแล้วเกือบยี่สิบคนเนาะวะ
ก็เสร็จแล้ว ค่ะ
โอ้
ก็มันสองบ้านเลยค่ะ
สองบ้านเนาะ
นี่บ้าน
เป็นบ้านสวนเลยเนาะมีแต่สวน
ค่ะ
โอ้ร่มรื่นดีเหลือเกินนะครับ เด้อนะครับไม่คิดว่าจะมา
นิมนต์เลยค่ะเรียบร้อยแล้ว
เจอบ้านที่ใหญ่แบบนี้นะครับร่มรื่นสร้าง
ฟังเอามาสี่
นะครับ ไว้พิเศษไว้ต้อนรับพ่อแม่ครูบาอาจารย์โดยตรงนะครับ
เออ
เด้อโยมกำลังจัดการนะครับให้ คนดูแลนะครับทำความสะอาดนะครับ <laughs> เห็นแต่โยมบัณฑิตนะครับที่ไปวัดบ้านเก่าบอนะครับ เด้อนะครับ
อันนู้น อันนี้มันมันมะละกอ
พันธุ์อะไรมะละกอนี่หึ
ทองคนละพันสีทอง
มะละกอสีทองนะครับนี่นะครับ
สีทองแต่ว่าใบกับสีทองอยู่ได้แต่ว่าเดี๋ยวนี้มัน มันเลยใบสี
โอ้ปลูกไว้หลายปีเลยเตี้ย
หลายปีแล้วค่ะ
ปลูกไว้หลายปีแล้วนะครับเนี่ย เป็นบ้านสวนนะครับมีต้นไม้หลายอย่างมากประการนะครับทั้งกล้วยทั้ง โอ้หลายอย่างนะครับต้นกฤษณานะครับ เด้อเอา ขออนุญาตหยุดการถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้นะครับนี่นะครับคุณโยมเจ้าของบ้านนะครับ เจ้าของบริษัทดอกบัวคู่นะครับเด้ออาราธนาพระเดชพระคุณหลวงตาให้มาพักที่นี่นะครับเพิ่งจะใช้ ให้คนงานนะครับ เจ้าหน้าที่ดูแลความสะอาดต่างๆมาเตรียมสถานที่นะครับ นู่นนะครับพระเดชพระคุณหลวงตา
เย็นดีเนาะ ฮ้อนจะฮ้อนอยู่ได้ค่ะพระอาจารย์เนี่ยเนาะ
ฮ้อนอยู่แต่ว่าบางบางจะสีธรรมชาติจะสีมันเย็น
ค่ะ
พระเดชพระคุณหลวงตาว่าธรรมชาติดีเหลือเกินนะครับ
ไปพัฒนาอยู่วัดจักหน่อย
ค่ะ แล้วใช่ไหมอันนี้ม่อนขึ้นเลยค่ะพระอาจารย์
เออ
ค่ะ
นิมนต์ ไปแหละ
นิมนต์ครูบาอาจารย์ครับ
มาหามาหา
อาจารย์คมสันพระอาจารย์
เดี๋ยวจะได้เอาเอาอีหยังไปถวายเอาน้ำขึ้นไปยัง
แดด
ขึ้นไปแล้วครับ
เอาบอกขึ้นไปยัง
ขึ้นไปแล้วครับบอกขึ้นไปแล้ว
บอกนั่งเลย
นะครับดูแลจัดการทุกอย่างนะครับคุณโยมนะครับ
อันนี้จักต้นหยังนี่นะ
เด้อ เป็นต้นหยังเตียแต่ว่ามันล่มลื่นดีข้างเนาะ นี่นะครับใบดกหนาเลยนะครับ
ค่ะ
เด้อขออนุญาตตามพระเดชพระคุณหลวงตาขึ้นไปด้านบนนะครับ มากับกล้องนะครับเนี่ย เป็นบันไดไม้นะครับขึ้นไปด้านบนโน่นนะครับ แต่ <laughs> นะครับ สูงเลยนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพไปด้านล่างนะครับเนี่ย คุณโยมนะครับดูแล ความเรียบร้อยทุกอย่างนะครับ เป็นไม้นะครับพื้นก็เป็นไม้นะครับ อัศจรรย์ใจเลยนะครับ ต้นกระย่อมนี่แม่นบ่ต้น ต้นกระย่อมนี่เนาะ โอ้ ต้นนั้นทกกระย่อมเลยนี่แต่ว่าต้นนี้บ่จักคือกันนะ ต้นนั้นครับ ว่าเป็นต้นกระย่อมนะครับ ครับแต่ว่าต้นหลังนี่บ่ฮู้จัก
เออแต่ว่ามันสวยมันสวย
ครับ
ไปเอาเก้าอี้มาไป อยากไปเอาเก้าอี้
ขออนุญาตถ่ายภาพไปฝากญาติโยมทางวัดบ้านกมนะครับ ญาติธรรมพ่อใหญ่วิงนะครับพ่อใหญ่ปาลมไม่รู้จะได้ดูหรือเปล่านะครับญาติโยม ญาติธรรมคุ้มวัดบ้านกบนะครับผู้ที่ติดตาม ดูนะครับ เด้อพระเดชพระคุณหลวงตาเดินทางมาพักอยู่ที่นี่นะครับอุ่นใจได้เด้อนะครับ เมื่อคืน พักอยู่ที่บ้านแม่ตุ้มจันทารักทองนะครับ พักอยู่ที่นั่นแล้วก็ฉันภัตตาหารเช้านะครับจนเดินทางไป
ฉันภัตตาหารอยู่หมองนี้ที่จะไปหาที่อยู่
แสดงธรรมอยู่ที่ ซี พี โอ นะครับ
ธรรมดามันบ่ใหญ่ปานนี้ อืม บ่เคยเห็นมันต้นใหญ่นี่
ต้น
ค่ะ
อหย่างของซื้อนี่ฮะลีลาวดีนี่มั้ง นี่นะครับ โยมเขาเตรียมสถานที่ไว้ให้พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ
เดี๋ยว
นั่งปีจังเสเวิร์นบ่ครับ
นั่นนี่ไงครับลงไป เดี๋ยวอันนี้
นู่นนะครับคุณโยมนะครับ เอาขอหยุดการถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนเด้อ ขอหยุดการถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อน
ข้างหน้าข้างล่างก็สะดวก
ข้างล่างก็มีแม่นบ่
มีค่ะห้องน้ำข้างล่าง
นะครับลุม
ก็ใส่กัน
กำลังจัดที่พักให้นะครับ
อยู่อยู่นี่
ตอนแรกว่าจะให้แยกกันพักนะครับแต่ว่าเพื่อความสะดวกก็เลยให้อยู่ด้วยกันนี้นะครับพระเดชพระคุณหลวงตาว่านะครับ
เยอะแยะ บอพี่บางโยงวง เออ
อยู่นี่โดนแล้วบ่โยมแม่
สิบเจ็ดปีตั้งแต่พศสี่เจ็ดค่ะ
โยมมาอยู่ที่นี่ตั้งแต่พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ
ใหญ่แต่ก่อนอยู่อ่าสุขุมวิทเจ็ดสิบเอ็ด
สุขุมวิทเจ็ดสิบเอ็ดนะครับที่อยู่นะครับ
สุขุมวิทเจ็ดสิบเอ็ดซอย เอ่อเมื่อก่อนเป็นซอยมาลีโรงเรียนอนุบาล แต่ที่นี่เขาเปลี่ยนเป็นตรงไอ้ซอยอะไรนะ อะไรไม่ ปรีดีพนมยงค์ อยู่ซอยปรีดีพนมยงค์ยี่ยี่หก
บ้านมิตรของสาวไปพักที่พนมยงค์ได้
โอ้ใกล้ๆ ตรงกันข้ามนะคะ
อืม
ของอยู่แม่อยู่ ของเขาอยู่ฝั่งคนละฝั่ง